สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Nhamnuw จะพาเพื่อนๆมาทำปลาแซลมอนนึ่งมะนาวแซ่บๆแบบใช้ไมโครเวฟกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
แหนมจะเอาปลาแซลมอนไปเวฟก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ กะเอานะคะ ก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ไปเวฟนะคะ แหนมใช้ไฟเจ็ดร้อยองศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีนะคะ ระหว่างที่รอปลาสุกนะคะ เราก็มาตำน้ำจิ้มนะคะ พริกนะคะ น้ำตาลค่ะ รสดีนะคะ มะนาวค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ เพิ่มน้ำตาลไปอีกนิดนะคะ อร่อยถูกใจแล้วนะคะ แอมจะใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ น้ำจิ้มของเราเสร็จแล้วค่ะ ปลาก็สุกแล้ว เดี๋ยวเอามาราด เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไปราดเนื้อปลากันนะคะ อันนี้ผักชีนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ราดน้ำจิ้มเลย ตกแต่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาแซลมอนนึ่งมะนาวของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ